วัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็วิชาภาษาไทยเนาะในวันที่วันจันทร์นะคะที่ 11 เนี่ยเราเรียนกันอยู่เนาะในคาบช่วงบ่ายนะคะ ทีนี้ครูก็ทำคลิปมาเพิ่มเติมเนาะ อันนี้นะคะเราเรียนกันไปแล้ว นะคะพวกอินทรชิตอะไรต่างๆเนี่ยเนาะ ทีนี้ครูจะมาต่อนะคะ มาต่อในส่วนของที่เหลืออันนี้เราเรียนไปแล้วเนาะ จำได้ไหมคะว่าเรียนไปถึง บทไหนแล้ว นักเรียนเปิดหนังสือต่อเลยนะคะว่าอยู่ในหน้าไหนเราเรียนถึงบทนี้ไปใช่ไหมคะทีนี้ครูจะมาต่อ ให้จบนะคะมาเริ่มที่บทนี้ค่ะ ย้อนไปสักครู่นี้ พูดถึงตอนที่ กำลังเริ่มที่จะ สู้รบกัน กำลังเริ่มประจันหน้ากันแล้วใช่ไหมคะก็คือมาอยู่ในมาขับรถมากลางจัตุรงค์นะคะก็คือเป็นสี่เหล่านะคะเป็นข้าศึกสี่เหล่าใช่ไหม มาถึงตอนนี้แล้วก็มีการชื่นชมในเกี่ยวกับ การพรรณนาของ กองทัพพระราม นะคะพรรณนาแล้วก็มีการบรรเลงเพลงแบบนี้นะคะแล้วก็พวกสัตภัณฑ์บรรพตพวกภูเขา ต่างๆก็อ่อนเอียงก็คือเหมือนประนมประนอมชัยนี่ก็เหมือนการเคารพนั่นเองนะคะ มาต่อกันซิเรื่องราวจะเป็นอย่างไร พระสุธาอากาศหวาดไหวเนื้อนกตกใจซุกซ่อนประหวั่นขวัญหนีพระสุธาในที่นี้หมายถึงแผ่นดินนะคะ แผ่นดินทำไมคะแผ่นดินและอากาศเนี่ยมันทำไมคะหวาดไหวหวาดไหวก็คือสะเทือนเลื่อนลั่นไปหมดเลยเนาะนกเนื้อนกตกใจซุกซ่อนประหวั่นขวัญหนีก็คือสัตว์ต่างๆเนี่ยนะคะตกใจแล้วก็มีการซุกซ่อนใช่ไหมมีการซุกซ่อนตัวกันนะคะ ลูกครุฑ พลัดตกฉิมพลีหัสดินอินทรีคาบช้างก็วางอัยรา นะ แม้แต่ครุฑเนี่ยก็พลัดตกฉิมพลีฉิมพลีนี่หมายถึงต้นงิ้วนะคะ เมื่อพูดถึงเรื่องราวของเขาพระสุเมรุแล้วเนี่ยนะก็จะมีต้นงิ้วอยู่นะคะและต้นงิ้วเนี่ยนะเป็นที่อาศัยของครุฑนั่นเองนะคะ ลูกครุฑเนี่ยก็เลย มัน ทำไมมันหวั่นไหวและสั่นสะเทือนมากจนครุฑเนี่ยตกจากต้นงิ้วเลยนะ นกหัสดีหัสดินอินทรีอินทรีแปลว่านกเนาะนกหัสดินนะคะก็คือนกหัสดีเป็นยังไงอะนักเรียนรู้จักไหมคะเดี๋ยวครูจะเปิดให้ดูนะตอนจบบทนี้ก่อนนะ จบคำกรอนนี้ครูจะเปิดให้ดูว่านกหัสดีลิง เขามีสองชื่อนะนกหัสดีเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ นกหัสดีเนี่ยก็คาบช้างก็วางไอยราไอยรานี้ก็คือช้างนั่นเองนะคาบช้างอยู่ก็วางลงเลยด้วยความสั่นสะเทือนถูกไหมคะ เมื่อได้ยินฝ่ายกองทัพพระรามก็ตกใจนะ ตกมาวางนู่นวางนี่อะไรแบบนี้มัน อลวนอลเวงกันไปหมดนะคะ วานรสำแดงเดชาหักถอนพฤกษาถือต่างอาวุธยุดยงนะคะลิงเนี่ยฝ่ายวานรก็คือฝ่ายลิงลิงที่เป็นข้าศึกนะก็แสดงฤทธิเดชนะคะหักถอนพฤกษานี่แปลว่าต้นไม้นะ หักถอนต้นไม้หมดเลยนะคะ แล้วก็ถืออาวุธ หักถอนต้นไม้มาเป็นอาวุธแทนนะคะ
ผมได้
ไม้
หลายๆครั้งก็บอกว่า
ไล่ ยูงยางกลางดงแหลกลู่ล้มลงละเอียดด้วยฤทธิ์ โยธีนะคะต้นไม้ต่างๆก็ล้มระเนระนาดเลยนะด้วยฤทธิ์ของใครคะฤทธิ์ของทหารในที่นี้คือฤทธิ์ของกองทัพพระรามนั่นเองนะคะ นี่คือนกหัสดีนะคะเขามีสองชื่อนะเรียกได้ทั้งสองแบบนกหัสดีลิงหรือนกหัสดีหรือนกหัสดีลิงนะคะเป็นนกในวรรณคดีโบราณจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะโอ้มีงวงด้วยเห็นไหมปากเป็นงวงนะคะ
ขึ้นไปที่ 634 ล้าน
จะเป็นลักษณะแบบนี้นะแล้วก็ตัวใหญ่มากนะคะมีกำลังเท่าช้างเนี่ยเท่ากับ5เชือกเลย นะ มีกรงเล็บใหญ่มากนะคะมีงวงคล้ายงวงช้างแบบนี้แล้วก็กินเนื้อคนแล้วก็กินสัตว์เป็นอาหารด้วยโอ้ยโหดจังเลยอ่ะเนาะน่ากลัวนะคะ แต่มีอยู่จริงไหมล่ะไม่มีนะคะ มาดูต่อนะคะ อากาศบดบังสุริสีเทวันจันทรี จันทรีในที่นี้แปลว่าพระจันทร์นะคะทุกชั้นอำนวยอวยชัยนะ ตอนเนี้ยอากาศก็ บดบังพระอาทิตย์นะคะพระสุริสีก็คือพระอาทิตย์นะ
ที่อยู่ในนี้รวมถึงผมก็ หนึ่งใน4 ล้านคนนี้ด้วย
พระอาทิตย์พระจันทร์ทุกชั้นเลยนะคะบดบังหมดเลยเหล่าเทวดาก็ทำไมคะมาอวยชัยนะ
พวกเราตรงกันที่เราจะมาช่วยกัน
บ้างเปิดแกลแก้วแววไวโปรยทิพย์มาลัย
ดีนะครับในการที่จะเกื้อหนุน
ซองสาธุการบูชานะคะ
โครงข่ายของ
คืออะไรบ้างก็เปิดประตูเปิดหน้าต่างแกลแปลว่าหน้าต่างพระตำหนักนะ
เสี่ยงด้วย
บ้างก็เปิดหน้าต่างเปิดประตูออกมานะคะมีการโปรยทิพย์มาลัยทิพย์มาลัยคือ ดอกไม้ทิพย์ดอกไม้บนสวงสวรรค์ออกมา เพื่ออะไรคะเพื่อสาธุการบูชาก็คือเพื่อสักการะบูชา ยกย่องสรรเสริญ นะคะจน
ล่มไปนะครับ
ชักรถรี่เรื่อยเฉื่อยมาพุ่มบุษ
คนที่ช่วย
ปะมาลา กงรถไม่จดธรณินธรณินแปลว่าแผ่นดินนะคะ ก็คือบนพื้นเนี่ยนะเต็มพุ่มบุพปะ มาลาก็คือดอกไม้เนี่ยเต็มไปหมดเลย เต็มจนทำให้กงรถกงรถในที่นี้คือล้อรถอะเนาะไม่จดก็คือไม่โดนธรณินไม่โดนพื้นดินเลยนะคะคือดอกไม้เยอะมากนะ
สหรัฐอเมริกา
เร่งพลโยธาพานรินหัด เร่งรัดหัสดินวานอนให้เร่งรีบมานะคะแล้วก็มีการเร่งพลโยธาก็คือเร่งกองทัพพานรินแปลว่ากองทัพลิงนะคะพลวานอนนั่นเองพวกทหารที่เป็นลิงอะนะเร่งมา
แข็งแรงแล้วก็ดูแล
เร่งรัดหัสดินหัสดินแปลว่าช้างนะคะทั้งกองทัพลิงและกองทัพช้างเลยให้รีบมาถึงสนามรบนั่นเองนะคะ
อยู่ในนั้นเลยนะครับ มาถึง10อันดับนี้ก็ยังคงที่กันอยู่นะครับสำหรับคน ประเทศไทยเราเองอยู่ที่อันดับ128เท่ากับเมื่อวานนี้ครับ
ทีนี้มาถึงตอนนี้กันบ้างนะคะ
วันนี้เพิ่มขึ้นเป็น
เมื่อนั้นพระศรีอนุชาพระศรีอนุชาคือพระลักษณ์นะคะ
ในประเทศไทยบ้านเรามาเลเซีย
เมื่อนั้นเนี่ยเมื่อนั้นเมื่อเริ่มบทใหม่เนาะก็เลยขึ้นว่าเมื่อนั้นพระลักษณ์เนี่ยนะก็คือเป็นน้องพระรามอะเนาะก็เลยมีการ
ที่บอกว่า 279เนี่ยมาอย่างไร
ถามใช่ไหมคะ ถามใครอะ
มาจากการติดเชื้อ
เอื้อนก็คือเอื้อนเอ่ยอะเอื้อนเอ่ยการพูดอะนะเอื้อนอัฏฐวัจนาก็คือการพูดออกไปตรัสถามสุครีพขุนพลนะ
ระวัง 176 แล้วก็
พระลักษณ์ก็ถามสุครีพ สุครีพนี่เป็นใครอะพญาวานรที่เป็นครูขอโทษนะคะทหารนะนักเรียนเติมรอเรือไปให้หน่อยนะคะ
เราพยายาม รวจนะครับตรวจต่อไปนี้เหลืออยู่
เป็น พญาวานรทหารเอกของ
นะครับ โชคดี
พระรามนั่นเองนะคะก็ตรัสถามสุครีพว่า เหตุไฉนสหัสนัยเสด็จดลสมรภูมิไพศาลเธอมาด้วยกลอันใดนะคะ
ใน11 กรณี
เหตุไฉนก็คือทำไม
แล้วก็
เหมือนถามสุครีพว่าทำไมสหัสนัยสหัสนัยแปลว่า
ตัวเลขยอดรวมสะสมอยู่ที่ 1540 แล้วก็
ผู้มีพันตา นั่นหมายถึงพระอินทร์นะคะ เหตุไฉนพระอินทร์เนี่ยเสด็จดล
โชคดีไม่มีผู้ที่เสียชีวิต
เหตุ
นะครับ
ทำไมพระอินทร์ถึงเสด็จมาสมรภูมิไพศาลก็คือในป่าแบบนี้เนี่ยนะพระอินทร์จะมาทำไมใช่ไหมเธอมาด้วยกลอันใดมาด้วย
นี่คือตัวเลข เป็นสิ่งที่
เหตุใดก็คือเกิดความสงสัยเนาะสุครีพก็เลยทำไมคะ
กัน คุยกันประชุมกันโดยท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานก็มีท่าน
สุครีพทูลทัดเฉลยไข
รองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการ
ทุกทีสหัสนัยเสด็จด้วยหมู่
รัฐมนตรีก็มาประชุมทันทีนะครับเมื่อเช้านี้
เทวา นะคะเขาบอกว่าปกตินะทุกทีนั่นคือแบบปกติแล้วเนี่ยนะ
ก็ได้ออกถึงตัวเลขที่ท่านเห็น ตัวเลขที่ดูกันที่มี
สุครีพได้บอกเนาะเฉลยไขก็คือได้บอกก็คือได้ตอบกลับว่าทุกทีเนี่ยนะสหัสนัยก็คือพระอินทร์เนาะ
ผู้ป่วยที่ นอนรักษาอยู่ในโรงพยาบาล ที่มี อาการหนักอยู่ที่
พระอินทร์เนี่ยนะจะมาพร้อมกับเหล่าเทวดานะ
ใน 28 คนนี้
อวยชัยถวายทิพมาลาบัดนี้เธอมาเห็นวิปริตดูฉงน
คือจะได้มีการความสนใจเร็วนะครับ แล้วก็
แล้วก็มีการ
ที่ต้องสงสัยก็ดูแลเพียงแค่1 รายนะครับ
อวยชัยหรือถวายดอกไม้ไปตามทางด้วยอันนี้คือพระอินทร์นะ
ที่เหลือก็อาการก็ยัง
แต่ว่าคราวนี้มันดูผิดปกติและน่าสงสัยแปลกๆนะ
ไม่ นะครับในนี้เราก็พยายามที่จะดูแลเขายังอยู่ยาอย่างพร้อมนะครับเตียงยังมีสำหรับทุกคนนะครับ
ทำไม เทวดาก็ไม่เห็นอ่ะ แล้วมาแค่แบบ โดดๆแบบนี้เป็นไปได้หรอก็เริ่มสงสัยนะคะ
ไปดู ภาพกราฟนะครับ
สงสัยอยู่นะ
ก็คือสถานการณ์ของการ
สงสัยแล้วไงต่อนะคะ
รายงานมาแบบรายสัปดาห์นะครับตัวเลขขึ้นสัปดาห์ใหม่ก็จะได้ให้เห็นนะครับว่า
ทรงเครื่องสัตราแย่งยนต์ หรือจะกลับเป็นกล
สัปดาห์ที่ 2
ไปเข้าด้วยราบอาธรรม
15,000 ขอโทษ 1,547 เนี่ยนะครับของสัปดาห์ที่ 2
พระอินทร์เนี่ยนะ แต่งกายมาพร้อมอาวุธที่มันสวยงามนะคะแย่งยนต์แปลว่าสวยงามนะ
ตัว กราฟของชายหญิงเนี่ยนะ หน้าที่ของพวกเราทุกคนที่จะต้องพยายาม
หรือว่า จะเป็นกลจะกลับเป็นกลก็คือหรือว่า
นี้ลงให้ได้ นะครับณวันนี้มัน
พระอินทร์เนี่ยนะเป็นนกสองหัวคะ
ของสัปดาห์ที่2มันเป็นมานิดนึงนะครับ
กลายเป็นอยู่ในฝั่งที่ไม่ดีซะแล้ว
การมา
หรือว่าพระอินทร์ไปเข้าด้วยก็คือหรือว่าพระอินทร์อยู่ฝั่งทศกัณฐ์ไปแล้วราบแปลว่าทศกัณฐ์อาธรรมแปลว่าชั่วนะคะหรือว่าพระอินทร์เนี่ยจะแปลเปลี่ยนใจ
ระบาดมา ความร่วมมือของทุกท่าน ให้มากที่สุดนี่คือความ
ไปอยู่ฝั่งทศกัณฐ์ไปอยู่ฝั่งคนชั่วซะแล้วล่ะ
ที่ ใน
ก็เริ่มมีความสงสัยนะหรือว่าเพราะเหตุใดดีนะคะ
ในประเทศนะครับนี้เป็นภาพรวมที่ให้เห็นนะครับที่
ทีนี้
ที่มาของ 249 ก็เป็น 224 บวก
พระผู้เรืองฤทธิ์แข่งขันคอยดูสำคัญอย่าไว้พระทัยวารี
25นะครับก็เป็นเลขย่อยมานะครับ
สุครีพก็เลยพูดขึ้นมานะคะว่า
ที่ มาดูใน
ดูดีๆนะท่าน
ที่ 5ก็จะให้เห็นว่ามาจากสมุทรสาคร 31
ว่า อาจจะเป็น
ลองออกไปกันแล้วที่เราให้เห็นเนี่ยนะครับ
ข้าศึกหรือเปล่าไพรีแปลว่าศัตรูหรือข้าศึกนะคะ
ก็คือจะเอา
หรือว่าจะเป็นข้าศึกเราหรือเปล่านะคะที่
นะครับ และที่รายละเอียดของสมุทรสาครก็จะกราฟนี้นะครับ
จะแอบมาทำสิ่งที่ไม่ดีจะแอบมา
ทั้ง 40 กิโล นะครับ
ทำให้กองทัพเรามันแตกสลายแบบนี้อะไรแบบนี้นะคะ อ่ะทีนี้เมื่อนั้นอินทรชิตยักษ์ศรีตรัสสั่งเสนีให้จับระบำรำถวายให้องค์อนุชานารายณ์เคลิบเคลิ้มวรกายจะแผลงซึ่งสัตราสอนพล อ่ะในที่นี้ ฝ่ายอินทรชิตเนี่ยนะก็เอ้ยหรือว่ามันจะไม่เชื่อเรามันจะไม่เคลิ้มแล้วมันรู้แล้วมันรู้ทันอินทรชิตก็เลยมีการตรัสเสนีตรัสสั่งก็คือมีการสั่งให้ พวกทหารทั้งหลายเนี่ยนะคะ เสนีคือพวกข้าราชการทหารนะให้แปลงกายซะ นะ จับระบำรำถวายเลยรำไปเรื่อยๆนะคะให้ใครคะให้อนุชาก็คือให้พลักษ์เนี่ยนะเคลิบเคลิ้มอ่ะเคลิบเคลิ้มวรกายเห็นไหมเคลิบเคลิ้ม ก็คือพูดตรงตัวเลยเนาะให้พลักษ์เนี่ยนะเคลิบเคลิ้มไปพอเคลิบเคลิ้มปุ๊บจะได้แผงสอนแล้วก็ฆ่าซะเลยใช่ไหมคะ สัตระเนี่ยสัตระเนี่ยก็คือสัตราวุธนั่นเองสอนก็คือสอนแผงสอนและฆ่าเลยอ่ะนี่คือความหมายนะคะ ต่อไป อินทรชิตสนิทเหนือเอราเอราที่นี้ก็คือ ช้างเอราวัณนะ นี่ไงเอ เหนือเอราวันทอดทัศนาเห็นองค์พระลักษณ์ฤทธิรงค์นะคะ อินทรชิตเนี่ยนะก็อยู่บนช้างเอราวัณนะคะทอดทัศนาก็คือการเห็นมองเห็น เห็นองค์พระลักษณ์ทำไม เก่งมากมีความสามารถในเรื่องของพระลักษณ์ก็คือน้องต่างมารดาของพระราม แล้วก็อิทธิรงค์คือมามีความสามารถโอ้คุณพิมพ์ผิดอีกแล้ว สระอาด้วยนะคะนักเรียน มีความสามารถในการสู้รบมากๆมองเห็นแต่ไกลเลยนะคะ เคลิบเคลิ้มหฤทัยไหลหลงจึงจับศรทรงพรหมาสตร์อันเรืองเดชาอ่ะแต่ พระลักษณ์ก็มีการเคลิบเคลิ้มไปเรื่อยๆอยู่นะคะ เมื่อ เคลิบเคลิ้มไปเรื่อยๆเนี่ยอินทรชิตก็ได้โอกาสเนาะก็เลยจับศรทรงขึ้นมาจับศรพรหมาสตร์ขึ้นมาอ่ะ จับศรพรหมาสตร์นะเป็นศรที่พระอิศวรประทานให้นะคะจับศรพรหมาสตร์ขึ้นมานะคะเอามาทำไมอ่ะ เล็งนะคะทูลเหนือเศียรเกล้ายักษาหมายองค์พระอนุชาก็แผลงสำแดงฤทธิรนนะคะก็เล็งเลยค่ะเล็งทูลเหนือเศียรเกล้าเนี่ยนะก็คือเล็งไปที่หัวเลยใช่ไหมคะ เล็งใส่ หมายจะเอาชีวิต พระอนุชาก็คือพระลักษณ์นะคะ มาดูซิแล้วเกิดอย่างไรต่อ ฤทธิรงค์ก็คือมีความสามารถนะคะ แล้วทีนี้ทันใดนั้นนะ อากาศก้องโกลาหล โลกลั่นอึงอน อำนาจสถานธรณีนะคะ อากาศเนี่ยนะก็เริ่มแปรปรวนเลยนะคะ เสียงดังกึกก้อง อึงอนคือเสียงดังมาก กึกก้องไปสถานธรณี ธรณีคือแผ่นดินนะคะ กึกก้องจนทำให้อำนาจ อากาศต่างๆเนี่ยนะทำให้ธรณีเนี่ยนะมันสั่นสะเทือนไปหมดเลยนะคะ ศรเต็มไปทั่วราศีต้ององค์อินทรีพระลักษณ์ก็กลิ้งกลางพลนะคะ ศรพรหมาสตร์ ศรในที่นี้คือศรพรหมาสตร์ที่อินทรชิตแผลงไปเนี่ยนะ ก็กระจายเต็มไปทั่วราศีคือจักรราศีพูดถึงท้องฟ้านั่นเองนะคะ ไปทั่วท้องฟ้าเลย พระลักษณ์ก็ ถูก ศรของอินทรชิตแล้วก็ล้ม กลิ้งกลางพลเลยก็คือล้มลงกลิ้งไปกลาง ไพร่พลกลางไพร่ทหารในสนามรบเลยนะคะอ่ะ ก็จบเพียงเท่านี้นะสำหรับ บทพากย์เอราวัณนะคะ อันเนี้ยให้นักเรียนทำให้เสร็จ นะคะ จริงๆก็มีใบงานนี้นะคะ อันนี้คือเป็นคาบเรียนในวันจันทร์เนาะแต่ว่ามันก็ยืดยาวจนมาถึงคาบนี้คาบวันจันทร์นี้นะคะ จริงๆมันต้องจบในอาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วนะแต่อันเนี้ยก็คือไม่ได้สั่งงานเพิ่มจะให้ทำใบงานเนี้ยให้เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ส่งวันนี้นะคะครูเชื่อแหละว่านักเรียนทำเสร็จแล้วตั้งแต่คาบที่แล้วแล้วนะคะอ่ะสำหรับวันนี้ ขอให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะคะ ส่งงานครูด้วยนะกำหนดส่งในวันนี้แค่แผ่นเดียวเองนักเรียนนะคะทำไม่ได้ยากเลย ตรงไหนทำไม่ได้ก็ถามครูส่วนตัวได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนักเรียนที่เข้ามาดูคลิปครูนะคะ สวัสดีค่ะ